กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาขอดูทุนช่วงเช้าหน่อยเพิ่งตื่นนอนกันนะครับตอนนี้ก็เวลา 8:40 นะครับคลิปน่าจะได้ลงตอนเที่ยงนะ โอเคฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับนะก็ฝากติดตามกิจกรรมแจกทุนก็จะมาเร็วๆนี้เนาะฝากด้วยนะครับโอ้ย scatter คอมพิวเตอร์เรียบร้อยครับ30 รอบฝากรอบนี้นะครับเป็นรอบที่ 5 นะครับผมโอ้โหกดยากเล่นยากจริงอะไรจริงช่วงนี้ครับจัดไปหน่อยครับกับเทคนิคที่ผมใช้ครับไล่ bet นะครับ 1% ของทุนนะครับ100 bet 1 200 bet 2 500 ก็ค่อย bet 5นะครับ ค่อยๆกดค่อยๆไล่สะสมทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับนะโอเค ไหลต่อครับเขียวเหนียวซับเข้าโอ้โหดอกนี้ถือว่าทำได้ดีครับแต่ไม่มี combo ไหล ก็น่าเสียดายครับ bet หนึ่งต้องแตกดีนะช่วงแรกๆนะครับผมบอกเลยนะเป็นช่วงที่สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นต้นทุนให้แก่เราในการขยับ bet ขึ้น bet ไปนะ โอเคครับ4หมุนยังไงครับสวยงามเอติดมาครับ ยังไม่ไหลยังไม่ไหล combo ยังไม่มาครับ ต้องรอจังหวะดีๆครับเปิดก่อนเลื่อนซ้ายครับอู้หู20 บาทเท่านี้ก็จ่ายเนาะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไปกันต่อเคติดสวยครับขอช่อง 2A มาอู้ถือว่ามาดีครับ10ช่อง3เกินไปเปล่า super mega win ครับ64 บาทครับผม เกินไปครับ โอเคครับเงินรางวัลรวมครับ 125.70 ครับโอเคไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับอย่างนี้ ขึ้น bet ต่อเลย10มายังไม่เข้าครับผม โอเคไหลมาครับเลื่อนซ้ายต่อนิ่งจัดเลย เลื่อนไหมครับไม่เข้าครับผม ดูนี้จะมาหรือเปล่าครับ scatter มาโอ้โหยังไม่เข้าครับ K ติดอย่างนี้สวยงามไปดี Y เชื่อม J ครับ ไปกันเรื่อยๆครับผม 3.75 ครับตอนนี้ Y ติดอีกดอกครับ ยังไง โอเคมีลุ้นครับเลื่อนซ้าย 37.75 ครับ ไปกันต่อพี่น้อง ขอชมขอดูกันยาวๆครับ ยังไง โอ้โห นิ่งจัดเลย เลื่อนมาครับไม่ติดเอา scatter ครับอย่างนี้ scatter มาโอ้โหไม่มาครับ10ช่อง3 ตอนนี้ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะมาดีมาไม่ดีเปิดสังคมดูก่อนได้ครับ 60.70 ครับไปกันต่อครับ โอเคช่องแรกมาหน่อย กดไปยาวๆครับ พี่ม่วง พี่ม่วงมาครับทองก็ได้อู้หูเสียดาย เลื่อนมายังไม่เข้าครับผม <coughs> bet 2เอา scatter ต้องมาเลยครับอย่างนี้ scatter ไหลมาครับโอ้เข้าซะด้วยครับมาขอชมหน่อย bet 2ครับ กับการเข้าฟรี10หมุนครับ ก็สวัสดีทักทายไปยังเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันด้วยนะครับหน้าไมค์หลังไมค์เนาะถ้าผมไม่ได้ตอบอย่างนี้ก็ขออภัยกันด้วยครับแต่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงครับ โอเคลุยกันครับ10เลื่อนซ้ายครับ 100% ไปดอกนี้ขอพี่เขียวมา เขียวเหนียวซับไปกันต่อ A ติดมาครับ J ก็ได้ครับโอ้โห เอาเรื่องครับจาน โอ้โห 137.40 ครับเอาเรื่องครับ bet 2ดอกนี้ครับตอนนี้ดีดเป็น379 บาทนะครับ อย่างนี้หน่อยค่อยได้ขยับ bet นะเลื่อน bet นะครับผม จริงๆผมกำลังมีเทคนิคใหม่นะครับในการไล่ซื้อฟรีนะครับผมบอกเลยว่า เป็นเทคนิคที่ผมอยากลองมากเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวเล่นให้ดูกันนะครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์ปั้นทุนนะครับนะของช่องนะครับสังโฆช่องนี้แหละ EP ที่เท่าไหร่6แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับทุน 10K นะครับไม่ใช่ทุน 3,500 นะครับปั้นเป้าหมายคือเอาไปให้แตก 10,000 นะครับก็ตอนนี้ยังล่อแร่อยู่นะ <laughs> ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครชอบซีรีส์แบบนี้ให้ทำ ซีรีส์อื่นก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ312 บาทครับกับการเข้าฟรี bet 20 หมุนครับขออนุญาตนะครับขึ้น bet เลยครับ bet 5 1% ของทุนครับ500 100ก็ bet 5ยัดไปครับผม สวยงามครับน้ำเงินขอพี่แดงมาหน่อยครับ ถือว่านิ่งอยู่ครับไปกันต่อ โอ้โห บึมบัมไหม ดูนี่จะซัมเบ้หรือเปล่าครับไหลมา 100% ดีดอกนี้ 4.60 ครับมีลุ้นอีกไหมครับ โอ้โหเกินไปจาน ไหลไปครับผม จะจบเท่าไหร่ก็ดูกันครับเป้าหมายเรา1,000นะ เลื่อนมา ช่องแรกไปครับ มีลุ้นต่อ โอเคช่อง2ครับ โอเคมีลุ้น10มา โอเคไปกันต่อครับมาโอ้โห 100% ดีดอกนี้ ไหลมา ไหลแล้วครับผมมา700 บาทครับ โอ้โหสแกตน่าจะไหลหน่อย เอาเรื่องเหมือนกันครับ เทคนิค 1% ของทุนครับขยับ bet ขึ้นไปเลยครับ bet 7ใครอยากทดสอบทดลองก็ไป ทดลองได้นะครับนะเทคนิคนี้นะครับก็ safe safe ถือผมส่วนตัวผมถือว่า safe นะครับนะ หมายความว่าไง 1% ของทุนหมายความว่า700 บาท bet 7เนี่ยเราสามารถกดได้นะครับ100 ทีถ้ามันเสีย100 ครั้งยังไงเราก็ยังมีโอกาสนะมันไม่เคยเสีย100 ครั้งหรอกเชื่อผมมันก็มีได้มีเสียนะครับโอเคครับ big win ไป352 บาท ก็โอ้โหจบได้เท่านี้ก็พอแล้วครับไม่จำเป็นต้องกดต่อหรือขยับ bet เลื่อนต่อก็ได้นะครับนะ safe safe ดีที่สุดเราปั้นจากหลัก10หลักร้อยนะอย่าลืมนะครับแตกพันนิดๆก็เพียงพอเลยครับนะจบทำอะไรก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวระบบมันจะดูดเราคืนนะใครที่ชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย